ครับผม
ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวในช่วงนี้ขออนุญาตสานต่อกับครูก๊อฟแล้วก็น้องเวฟนวพลกันสักครู่ แล้วเดี๋ยวพบกับแอรดีอีกหนึ่งช่วงในช่วงที่สองค่ะ
อ่า
ครับ
ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือให้กับแอนอรดี
ไอ
และอรดีแบนด์นะฮะ
พี่ก๊อฟ
ครับผม
ไม่มีใครขอสารวันเราบ้างเหรอพี่
จะ ยังไงฮะ
ฮะเขาเขาร้องสารวันไปประมาณสี่รอบเขาได้หนึ่งพันบาท
อ๋อ
เออไม่มีใครให้เราบ้างเหรอ
ไม่เป็นไร
ทำไม
ตังอยู่กับพี่
ตังเมื่อกี้อะนะ
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงหลี
เออ
เฮ้ย
อะ
ที่ไหน
อะไรหลี
ที่ไหนที่ไหน
เดี๋ยวไปเลี้ยงไอ้อะไรที่มันอร่อยดี
อ๋อ
อ่า
โหไม่ดีไอ้พวกนี้แม่ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมนะครับผม
เฮ้ยจังหวัดตาก
เฮ้ยมัน
ที่มา
นครพนมไหน
ที่มาชมคอนเสิร์ตที่จังหวัดตาก
อ่า
อ๋อ
ด้วย
อ่า
อ่า
เออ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 
พอดีขอบคุณอ่าน้องเวฟ
ขอบคุณมากนะครับผม โอ้โห
เชิญบอมได้เต็มที่ตามสบาย
อ่า
อ่ะ
อ่า
เดี๋ยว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 
นักร้องมีสองคนนะครับพี่
แค่เปิดโลกก็เปลี่ยน
พี่ครับ
ยังไงพี่นนท์
เรียกเขาขึ้นมาเขาเข้าใจอะไรเราดีหรือเปล่าเนี่ย
เอาให้เล่าเร็วบอก
อะไรฮะ
เรียกเขากลับคืนมาก่อนอย่าเพิ่งไปครับแอนอรดีอีกหนึ่งช่วง
พี่ครับพี่
ยัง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 อยู่ ฟังเสียงฟังเสียง
อุ้ย เนี่ยแค่เปิดแบบมันก็รู้สึกว่าสดชื่น
แอนอรดียังไม่ไปไหนครับแค่ไปเปลี่ยนชุดเฉยๆปล่อยไอ้สองตัวนี้
อะ
ท้องโชว์กันก่อน <laughs> เอ้าเบียร์ปากละ
เอ้า ไม่แม่ก็บอกว่าต้องกินให้หมดนะ
ต้องกินให้หมด
จริงเดี๋ยวผม
จริงๆโอเค
ผมเป็นเด็กผมกินก่อน
งานไหนบดีมันก็เห็นเอาเนาะฮะ อ่า บักใส่จริงๆมึงจะสิ่งบังกูย่ำกูลงมึงจะคง